หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงได้จัดพิธีทำบุญเนื่องในวันกองทัพเรือ และก็วันคล้ายวันสถาปนาหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงประจำปี 2568 ค่ะ บรรยากาศที่กองบัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงพลเรือตรีณรงค์ เอมดี ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงได้เป็นประธานค่ะในพิธีทำบุญเนื่องในวันกองทัพเรือและวันคล้ายวันสถาปนาของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือว่านรข.ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมข้าราชการศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมในพิธีโดยกองทัพเรือนะคะเพิ่นถือเอาวันที่ 20 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันกองทัพเรือเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการก่อตั้งสถาบันหลักของกองทัพเรือถือเป็นรากฐานของการพัฒนากิจการทหารเรือให้มีความเจริญก้าวหน้าและก็มั่นคงสืบเนื่องมาจนฮอดปัจจุบันสำหรับมือคล้ายมือวันสถาปนาหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือว่านรข.ได้รับการจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2513 เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจและก็บทบาทในการรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงตลอดแนวชายฝั่งแม่น้ำโขงในพื้นที่รับผิดชอบเป็นหลักค่ะโดยการมุ่งเน้นนะคะให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติป้องกันและปราบปรามการเฮ็ดความผิดทางกฎหมายที่สิส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยรวมถึงการเฮ็ดอื่นๆที่บ่ชอบโดยกฎหมายการคุ้มครองซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนจากภัยพิบัติต่างๆก็ถือเป็นภารกิจเพิ่นนะคะโดยการยึดหลักมนุษยธรรมรวมถึงการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ